สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการไปมาหาสู่ กิ๋นอยู่อย่างเหนือนะครับ วันนี้ผมก็ได้อยู่ที่เดิมนะครับเนาะหลังจากที่เทปที่แล้วคือลาบจีนนะครับเนาะเทปนี้เขาก็จะมีเป็นต้มๆนะครับเนาะเป็น อย่างท่านที่เขาต้องติดตามทำกรรมนะครับเนาะก็คือว่าอยู่ที่บ้านสันปนาด ตำบลดอกคำใต้นะครับอำเภอดอกคำใต้เหมือนเดิมนะครับเนาะคือว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศาลานะครับเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนขนาดเลยก็เลยมานั่งพักตอนนี้นะครับเดี๋ยวแหมสกกรรมเขาก็ต้องไปบ้านป้าเปิ่นนะครับเนาะเพราะเปิ่นจะเนี้ยอย่างกินนะครับเนาะเดี๋ยวพร้อมแล้วตามไปเลยครับผม ไป ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านของป้าเปิ่นแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในบ้านเปิ่นเลยเนาะว่าเปิ่นกำลังอย่างอยู่เดี๋ยวกี้ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกอยู่นะครับเนาะสงสัยจะเนี่ยเมนูอย่างนั้นครับ ไปพอกันเลยครับผม บาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่านี่เขาก็ได้เข้ามาในห้องครัวป้าเปิ่นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนนะครับเนาะ อ่าตึ๊บ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสันปนานะครับจากเทปที่แล้วเขาเป็นลาบจีนนะครับเนาะ เทปนี้ก็เป็นบ้านสันปนาแม่แต่ว่าบ้านใกล้เคียงกัน
เจ้า
จะจะอ้วเป็นญาติกันก็ได้เนาะอ่า
เจ้า
เป็นยาก
พี่น้องกัน
อ๋อครับ
กับน้อง
พี่กับน้องญาติกัน
ครับ อันนี้เดี๋ยวเอามือป้าป้าเป็นเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนว่าเป็นชื่ออย่างพ่องนะครับเนาะเดี๋ยวจากป้านี้คนแรกเลยอ่ะป้าชื่ออย่างนะครับ
เจ้า
ป้าจือพัดวงคัดเจ้า
อ่าชื่อเล่นเหรอ
จือ
น้อย
เล่นจือคำน้อยเจ้า
คำน้อยอ่าป้าน้อยเนาะ
เจ้า
อ่าแล้วป้าแล้วครับ
ชื่อแต่ว่าแม่จันแก้วซักสูงเจ้าชื่อเล่นแม่บอลเจ้า
อืม แม่บอลครับ
เจ้า
ป้าแสดงนะครับ
แม่ชื่อสีจันทร์ซักสูงชื่อเล่นแม่บัวขาว
อ๋อนี่เป็นพี่น้องครับเนี่ย
เจ้า
นามสกุลเดียวกันหรือเปล่า
เจ้า
อ๋อ
ไปตังไป
อ๋อแล้วก็
ไปไปถึงเหรอ
เดี๋ยวแมลงนี่เขา
ไปใหญ่นี่ไปกลาง
<laughs> เดี๋ยวแมลงนี่เขาจะแยกอย่างกินนะครับวันนี้
แม่จะแกงไก่เส้นผักค่ะ
สอง เก่งไก่
แกงไก่ใส่บะฟัก
แกงไก่ใส่บะฟัก
อ๋อ
จะแกงฟักใส่ไก่นะ
เออเดี๋ยว วันนี้ผมก็ขออนุญาตมาเรียนรู้เนาะว่าเรียนรู้ดีกว่าการทำแกงฟักใส่ไก่นะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวมีอย่างที่ผมช่วยของครับนี่
ใส่ฟักอันเนี้ยอันนั้นคุณเนาะ
ช่วยกันแม่
อันนี้เนี่ยเนี่ยอย่างก่อนดิ
เด็ดฟัก อันนี้จะตำน้ำพริก
แม่จะตำ
อืม
นี่จะโก๊กไก่
อันนี้จะ โก๊กไก่
ช้อนฟักบ่
คุณซอยแบบฟักคุณนะ
อ่าเดี๋ยวผมซอยฟักดีกว่าเนาะ
ช้อนฟักง่ายเอ
อย่างเช่น
แม่ว่า
น้ำพริกนะครับเนาะ
เจ้า
เจ้า
พริกแกงนะก็จะตามเองนะครับ
เจ้า
ครับ
อย่างขั้นแรกที่เขาใส่ก่อนครับ
ใส่
ใส่เกลือ
เกลือ
ใส่บะ
เกลือ
ใส่บะแคน
แคน
มะแขวน
แอนหอมป้อม
แอนหอมป้อม
แคนหอมป้อมจะไคร้
จะไคร้
ตะไคร้
ข่า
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 หอม
หอม
กระเทียม
กระเทียม
กะปิ
กะปิ
ครับ
อันนี้คือว่าเขาใส่ไปเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ต่ำถึงขั้นไหนแล้วครับเนี่ย
นี่ครั้งแรกอยู่เนี่ย
ขั้นที่ ขั้นที่หนึ่งอยู่
อ๋อขั้นที่หนึ่งอยู่นะครับเนาะ
ยังยังใส่นี่ทัน
อ๋ออันนี้ผมช่วยตังค์พี่ก่อนดีกว่า
เอาเอาเลย
เพราะว่าพักนี้แล้วเดี๋ยว
ได้เธอมาชม ไม่รู้จะทำยังไง หากมีมนต์
คือส่วนมากแกงฟักนี่เป็นจะนิยมทำกินกันตอนไหนนะครับเนี่ย
กินมีทำไปได้
มีก่อน
มีเทศกาลอะไรอย่างนั้นกัน
ก็ได้
เออครับผมนะครับ
อย่างสมมติว่าขึ้นบ้านใหม่กา
กินเรื่องจ้
กินเลี้ยง
เลี้ยงแต่
า
แต่งงานกาอีหน่อ
งงาน
แปลงแปลงบ้าน
สลัด
แล้วเนี่ย
แปลงบ้าน
จ้า
เปิ่นต้องเนี่ยอาหารประเภทนี้เลยครับ
เพราะว่าอาหารพื้นเมืองเนาะ
หันลักกัน
อืม
มันล้ำ ถ้าเปิดหน้าตรงนี่เขาบอกให้พี่แกงนะเขาว่าตัดกำลังพี่
อ๋อแหละหน้าตรงที่เปิ่นบอกใครให้แกงมันจะมาตั้งกำลังอีก
เออ
เดี๋ยวเขา
แม่นก็ที่เปิ่นว่ากินฟักแล้วมันแห้งจะมี
ครับ
จ้ะ มันเป็นมันเป็นความจริงนะครับแหละ
บัดแต่บัดแต่บ่หัว
ค่ะแต่เนาะคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่ามันจะอัน
คนเฒ่าว่า
เพิ่นว่าเล่นว่าแต่อยู่
เปิดบ้านเล่นบัดแต่หัว
ต่อไปเป็นกะปินะครับเนาะ
เจ้ากะปิ
อาปานาเฮอาเปนาฮานาเฮ อาปานาเฮอาเปนาเฮนาฮา เซมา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 อาปานาเฮ นาเฮนาเฮนาเฮ
การซอยฟักนี่เปิ่นซอยยังไงครับ
หั่นไปเลย
หั่นค่ะหั่นอัน
หั่นเนาะ
อันนั้นเหี่ยวมาแกงแป๊บอันก็ได้
อืมอ๋อเขาบอกใจอันใหญ่แต่นะครับเนาะ
นี่เอา
เจ้า
พอค้ำนะครับเนาะ
ไงแต่ เพราะมันเป็นจะต้มมันเป็นแกงเนาะถ้าเป็นต้มก็อีอีเข้าไป
อ๋อ อ๋อครับถ้ายังแข็งถ้ายังแข็งฟักนี่มันจะ
เอาไปเฮา
บางๆ
บาง
จะเนี่ย
บางน้อย
ลูกเต๋าเลยนี่
อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นอย่างก็
โอ้สี่เหลี่ยม ต้ม
ต้มเราจะอันใหญ่หน่อย
ต้มนี่ก็เป็นอีเลย
โอ
อีอี
้
เปิด
อี
เออเปิด
อีแกง
มาเดี๋ยว
อย่างเงี้ย
อีแกง
ผมช่วยป้าดีกว่าเนาะ ครับหลังจากที่เขาซอยผมฟักเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ
เอาตักน้ำมานี่ดีว่ะ
ฮะ
ตักน้ำมาในนี่บอก
อ๋อเดี๋ยวไปล้างข้างนอกกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเนาะฟักนี่ไปล้างนะครับเนาะเดี๋ยวให้ป้าเป็นซอยไก่คว้าไก่ล้อนะครับเนาะ
อะไร
ล่างฟัก
ใจอ่อนระทวยละทม
ล้างฟักก่อน
อยากได้เธอมาชม ไม่รู้จะทำยังไง หากมีมนต์คาถา
คือหลังจากที่เขานำฟักนะครับไปล้างเนาะเราก็ต้องมาคลุกน้ำตาล
เจ้า
ให้มันหวาน
เจ้า
อย่างเช่นนี่เปิ้นแยกกันตลอดเลยครับ
อ๋อเอาจ้อนมาค้นปาก
เจ้าคุณเลยไป
สูตรนี่ เพิ่งใส่กันแล้วครับล่ะ
เจ้า มันล้ำมันอร่อยน้อย
หวานน้อย
เดี๋ยวเราไปเอาปากก่อนเดี๋ยวคนคนคน
จ้อนก็ได้มัน
ยังพริกนี่เรียบร้อยแล้วครับล่ะ
เจ้าเรียบร้อยละ
เดี๋ยวก็แกงได้แล้ว
คนให้มันเข้ากัน
อืมหวานน้อย
เจ้าคนเข้า
ยังฟักนี่เขาใช้เวลาต้มมื้อนะครับ
ถ้ามันเปื่อยเขาก็กดเลย
เอามา
ประมาณกี่นาทีนะครับ
ประมาณสักสิบห้านาทีสามนาทีนะจ๊ะ
สิบห้านาทีนี่ก็สุกอ่ะเพราะถ้าไก่มันมันเหนียวเนาะถ้าไก่มันเหนียวก็
อืม
ถ้าเราซอยหนามกับนั้นนั้นเปื่อย
เหมือนน้อยไก่มัน
ยังกับการต้มอันดับแรกเนี่ยเนาะเขาจะเอาหมกฟักใส่ก่อนไก่หรือว่าไก่ใส่ก่อน
ไก่กะ
คั่วไก่ก่อนไป
ไก่คั่วไก่ก่อน
ไก่เอาควาควาแล้วก็ใส่น้ำมันเดือดเดือดแล้วก็เอาฟักใส่
อืมอ๋อ คั่วก่อนให้มันหอมมันเครื่องนะครับเนาะ
ควาก่อน
เจ้า
หอมแล้วก็จะแม่นผักไก่เปื่อยแล้วก็
เอาหม้อมาบอก
ถ้าไก่ไก่บะเหนียวนี่กะถ้าน้ำเดือดแล้วก็ใส่ฟักเลย
มาวางนี่บอก ใจเหนียวนี่ใจนุ่ม
อืม
เพราะว่าถ้าไก่เหนียวก็ต้องต้มไก่มันเหมือนน้อย
เราจะไปซื้อไก่อยู่สร้างเองโทรหาเองแดงกับบ้านเขา
อ๋อครับ
ใจนุ่ม
ถ้าไก่เหนียวเนี่ย
คือว่า
บ้านเฮามีขนาดไก่ฮะ
ก็ต้มเหมือนน้อย
ถ้าไก่เหนียวนี่ก็คือว่าใช้เวลาในการต้มเนี่ยเหมือนแต่ถ้าว่าเป็นไก่ไก่ที่ซื้อมาไก่อย่างนี้ก็คือว่าไก่นุ่มนี่ก็
ไก่เมียงเฮา
กำเดียวนะครับแล้วก็จากที่เขาเอาไก่ไปคั่วนะครับเนาะแล้วก็ใส่น้ำไปผมเดี๋ยวนี้รอไก่มันสุกก่อนแล้วก็ครับ
รอน้ำเดือดเขาก็ใส่ผัก
รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หอมฟักนะครับในช่วงช่วงต่อไปนี่ก็เป็นการใส่ผักก่อนอย่างเช่นมีผักมะกรูดเนาะ
เจ้า เจ้า
ต้นหอม
ต้นหอม
ผักชี
เจ้า
แล้วก็หอมป้อมเปอร์นะครับเนาะเดี๋ยวใส่ผักก่อนใส่อย่างนี้นะครับ
เจ้า
ครับหลังจากที่เขาต้มไก่นะครับเนาะต้มไก่ไปไก่จะ
เจ้า คั่วไก่
คือว่ามันเปื่อยแล้ว
เจ้า
ครับใส่น้ำไปแล้วต่อไปก็เป็นการใส่หอมฟัก
เจ้าเอาผักใส่
นะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวรอตักนะครับเนาะ
เจ้า
ได้เจอแม่คุณคนสวย
หลังจากที่เขารอตีว่าแกงคือฟักมันสุกแล้วเนาะเขาก็เอาผักนะครับที่เขาเด็ดไปก็ไปใส่นะครับเนาะ
เจ้า เจ้าใส่
อย่างเช่นผักนี่เขาใส่หมดเลยเหรอครับ
ใส่หมดเลย
หมดเลยเนาะผมเทใส่นะ
เจ้า เจ้า
ปิดบังดวงตาและดวงใจ จะเสกให้เธอหลงไหลให้เซมาเซมา
ไม่นี่แค่น้ำกับร้อยแล้วครับเนาะเดี๋ยวเขาไปจิ้มกันเป็นรูปแบบนะครับผมใส่ใส่ถ้วยก่อนเนาะเดี๋ยวเขาไปนั่งกินกับคุณป้าก่อนนะครับเนาะ
อาปานาเฮอาเปนาเฮนะฮะเซมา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 อาปานาเฮนาเฮนาเฮ
ครับหลังจากที่เขาทำแกงฟักใส่ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะคือว่าหันตั้งแต่วิธีการทำแต่ขั้นตอนแรกแล้วนะครับเนาะว่ามันทำจะได้พ่องนะครับเนาะเครื่องพริกมีอย่างพ่อง
เจ้า เจ้า เจ้า
ไก่นี่กกจะได้มีจะได้ใส่อย่างก้อนนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับที่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตจิ้มอาหารก่อนเนาะ
เจ้า
จะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นจะได้แต่
เจ้าเชิญเลยเจ้า
อาปานาเฮอาเปนาเฮนะฮะเซมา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 อาปานาเฮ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 
มันจะออกหวานๆหน่อยนะครับเนาะ
เจ้าใส่น้ำตาล
หวานๆแล้วก็
ใส่น้ำตาลน้ำมันน้ำตาล
เขาใส่น้ำตาล
คล้ายๆแกงฟักเหมือนกันเนาะ
เจ้า
เจ้า
เออคล้ายๆเนาะต้มฟักนะครับ
เจ้าเออ
ที่ใส่ไก่เนาะรสชาติใกล้กันแต่ว่าอันนี้มันจะเผ็ดหน่อยเผ็ดกว่านะครับเนาะ
เจ้า เจ้า มันเขาใส่พริก
เปิ้นจะใส่พริก
เพราะว่า
นอกว่าแกง
อืมเขามีเครื่องเนาะ
เจ้า
ครับ อย่างเช่น อาหารเนี่ยครับ ส่วนมากป้าก็นี่อย่างก็ของลำนี่อย่างก็
เป็นเนี่ยจ้ะ
เนี่ยตลอดอะ
มาตลอดเลย
อืม
เนี่ยกินตลอด
ก็คือว่าเนี่ยกินเป็นประจำอยู่แล้ว
เจ้า
เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเนาะนี่เป็นอาหารพื้นบ้านเมืองเหนือของเขานะครับ
เจ้า
วันนี้เนาะขอบต้องขอขอบคุณป้าๆทั้งสองคนเลยนะครับเนาะที่สละเวลาที่มาว่าสอนพวกผมนะครับเนาะคือตั้งแต่ขั้นตอนต้นถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
เจ้า เจ้า
ขอบคุณมากนะครับเด้อครับครับครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับเนาะรายการไปมาหาสู่
เจ้า
กิ๋นอยู่อย่างเหนือนะครับจะพาท่านผู้ชมไป บ้านไหนตำบลไหนนะครับเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอ
จะเสกให้เธอหลงไหล ให้เซมาเซมา โอ อาปานาเฮอเปนะฮานะเฮ อาปานาเฮอเปนะเฮนะฮา